สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะเนาะ เอา มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเป็ด เบิ่งเหนียงนะ อิ่มคักอิ่มแน่พี่น้องเบิ่งแน่ สวดออก สวดโอโยเบิ่งแน่ จะว่าสิย่างบ่ได้ กินอาหารอิ่มแล้ว นี่ก็จะมีแต่เป็ดขาวดำเนาะ เป็ดผสมสีนะ เป็ดสีผสม เป็ดทั่วไปแหละพี่น้องนี่ ลูกเป็ดเทศนะนะ เบิ่งอันเหนียงไหม แต่ละตัว กินเร็วกินเก่งอะนะ ก็เลยแบบเหนียง ก็เลยได้เหนียงใหญ่ ก็เลยได้กินหลาย หลายกว่าหมู่ อันนี้ก็เพิ่งจะ 3 เดือนละพี่น้อง แม่คิดว่าประมาณนี้แหละ เพราะว่าหน้าเพิ่งเริ่มแดงไหมพี่น้อง 3 เดือนกว่าๆ ถ้าจะให้สมบูรณ์จริงๆ เป็นพ่อพันธุ์ได้อีหลีก็คือ 6 เดือนเด้อพี่น้อง 5 ถึง 6 เดือนนี่คือห้าวแฮงนะ คือแบบว่า จะมองหาแต่ตัวเมียนะ ช่วงนี้ก็อยากแบบกำลังเป็นวัยกำลังเจริญเติบโต กำลังกินนะ เป็นช่วงวัยรุ่น เขากำลังวัยกำลังกินกำลังนอนประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วก็มีผู้ถามแม่แอลว่า เป็ดโตสีขาวกับสีดำตัวใดสิใหญ่กว่ากันเนาะ มันบ่เกี่ยวว่าเป็นสีเด้อพี่น้องเด้อ มันเกี่ยวกับว่ายีนพ่อพันธุ์ เอา กล้องไหม คือเบลอๆ มันเกี่ยวกับยีนเป็น คือพ่อพันธุ์ใหญ่นะพี่น้อง เป็ดกะใหญ่เท่านั้นล่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหญ่กะ เป็ดกะใหญ่ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องต้องเปลี่ยนพันธุ์ทุก 2 ถึง 3 ปีเด้อ เปลี่ยนพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ก็ได้ ต้องเปลี่ยน เพราะว่ามันจะเป็นแบบว่า สมมุติเฮาเพาะเองอะเนาะ แต่ว่าคนที่ขายเนื้อขายเนี่ย ก็ต้องขายออกไปทุกปีอยู่แล้วเนาะ อันนี้บ่ว่ากันเนาะ อันนี้ในกรณีที่เฮาเพาะเองแบบนี้นะ แบบเป็นพันธุ์ของเจ้าของแบบนี้พี่น้อง แบบแม่แอลนี่ แม่แอลบ่ได้ แม่แอลก็เคยซื้อพ่อพันธุ์ครั้งเดียวเนาะ เอาพอเปลี่ยนพ่อพันธุ์อยู่ครั้งเดียว คือซื้อเข้ามานะ คือซื้อเข้ามาเพิ่มจั่งซี้นะ เปลี่ยนสายเลือด เออเนาะ ว่าง่ายๆ คือเปลี่ยนสายเลือด บ่ให้มันเลือดชิดเนาะ ภาษาเป็ด คือมันถ้าเป็นครอบครัวเดียวกัน ญาติพี่น้องในเครือญาตินะ แบบว่า คันนั้นในกลุ่มเดียวกันจั่งซี้นะ แบบสมมุติอ่ะ เกิดมาพร้อมกัน ใหญ่ขึ้นมา เลี้ยงส่ำใส่กัน แล้วมาผสมมาทับกันจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็เป็นพี่กับน้องทับกันแม่นบ่ ในปีแรกนี่มันก็ดีอยู่ มันก็ดีอยู่เด้อ อันนี้เว้าตามประสบการณ์เนาะ ปีแรกมันก็โตใหญ่อยู่ ปีสองมาก็ใหญ่ แต่ปีสามนี่ ปีสามนี่จะเริ่มเห็นแหละว่า ลูกเป็ดมันจะน้อยพี่น้อง ฮะ เพราะว่ามันเลือดชิดเนาะ ที่เพิ่นเอิ้นเนาะ มันเลือดชิด คือสายเลือดเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องซื้อพ่อพันธุ์ใหม่มาเพิ่ม แล้วก็จำหน่ายเป็ดตัวผู้ออกไป เอาเป็ดตัวผู้ต้มสายพันธุ์ใหม่ ซื้อเข้ามาใหม่จั่งซี้นะ เพื่อจะเปลี่ยนสายเลือด มันก็บ่มีปัญหาเรื่องโตน้อยพี่น้อง เนาะ อันนี้เว้าจากประสบการณ์นะพี่น้องเด้อ ผู้ชมผู้ใดที่ ที่มีประสบการณ์อันใดก็มาแชร์ได้เด้อจ้าเด้อ คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะ คือสรุปคือมันบ่เกี่ยวกับสีค่ะ ความใหญ่นะ มันอยู่ที่เลือดสายพันธุ์ ว่าแต่เปลี่ยนพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ก็ได้ทุก 2 ปี ถ้าเฮาจะเพาะเองนะคะ นะ เพื่อบ่ให้เลือดชิด เพื่อบ่ให้มันพี่น้องกันทับกันจั่งซี้นะ นะ เนี่ย มันก็จะได้ตัวใหญ่คือเก่าค่ะ แต่แม่แอลสังเกตอยู่ แต่ว่าตัวใหญ่ มันก็หนักอยู่พี่น้อง ตัวน้อยก็บ่ได้ว่าบ่หนักเด้ค่ะ น้อยแน่นในเด้ ตัวแม่จั่งซี้นะ คันว่าน้อยมันก็หนักอยู่เด้ เพิ่นก็ซื้อประมาณ 2 โล ส่วนมากนะ ตัวแม่น่ะ 2 โล 5 มันก็ได้อยู่เด้ค่ะ นะ ถึงว่าแม่นตัวน้อย มันก็น้อยแน่นใน มันก็เนื้อ มันก็แน่นประมาณนี้นะพี่น้อง เนี่ย ถ้าเป็นตัวเมีย ตัวเมียเพิ่นก็สิอยู่ราวๆ นี่ล่ะเด้อค่ะเด้อ ประมาณ 2.5 เนาะ ก็ขายเนื้อเนาะ เฮาก็ประมาณนี้ล่ะ เนี่ย ลูกค้าก็คันถามตัวแม่มันมันพะนะ เพิ่นว่ามัน เพิ่นไปเฮ็ดลาบ เพิ่นว่ามันมัน เนี่ยฮะ ผู้ละเหนียง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก็นั่นนะคะเนาะ สรุปก็คือมันบ่เกี่ยวกับสีเด้อค่ะเด้อ บ่ว่าสีขาวสีดำ มันอยู่ที่สายพันธุ์ อยู่ที่เลือด สายเลือดเนาะ อยู่ที่การเฮาเปลี่ยนพ่อพันธุ์ หรือแม่พันธุ์ทุก 2 ถึง 3 ปี เฮาก็เปลี่ยน แบบนี้ค่ะ เนาะ มันก็สิยังตัวใด ได้โตใหญ่ โครงสร้างใหญ่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ เอา ขอบคุณสำหรับการติดตาม สำหรับผู้ที่มารับชม รับชมแล้วก็กดปุ่มติดตามให้แม่แอลด้วย ก็ดีใจ ก็เป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ